สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีหลายๆคนนะครับถามคิวว่า กินอะไร นะครับหน้าถึงเด็ก หน้าถึงใส นะครับและยังมีอีกมากมายหลายกระแส ว่า คิวกินอันนั้นคิวกินอันนี้ วันนี้ครับ คิวจะมากินไอ้นั่นไอ้นี่ให้ดูกัน เดี๋ยวคิวขอเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ คิวต้องขอสงวนนะครับไม่พูดยี่ห้อนะครับเดี๋ยวจะดูเป็นการแอบอ้าง <coughs> เริ่มที่ตัวแรกครับ โอ้เพิ่งแกะเลย1 เม็ดครับ รูปสามเหลี่ยม แข็งครับเดี๋ยวนะ1 เม็ดครับ ไส้ถั่ว อัลมอนด์ and ทอฟฟี่1 เม็ดครับ อัลมอนด์ครับ1 เม็ดครับ บ้าเหรอ ใครมันจะไปกินได้ ก็หลังจากกิน4ตัวนี้นะครับ ผมก็ จะตบท้ายด้วย น้ำสกัดจากใบชาเขียวเข้มข้นครับ รส ข้าวญี่ปุ่น ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่คิวกิน ไม่จริง ใน1วัน บ้าเหรอใครมันจะไปกินช็อกโกแลต หลายยี่ห้อพร้อมกันทีเดียว นั่นแหละครับ แค่นี้นะบุย